สวัสดีครับ คลิปนี้จะเป็นคลิปยาว สี่ เกมนะครับ เพื่อที่จะเผยแพร่ในช่อง YouTube ช่องเกมนะครับ ช่องเกมเนาะที่ซึ่งส่วนใหญ่ผมจะลงเป็นคลิปสั้นถ้าส่วนใหญ่นะครับ วันนี้ก็เลยจะทำคลิปยาวมาให้ดูบ้าง แต่จะไม่ทำยาวมาก เพราะว่าช่องนี้คนนิยมส่วนใหญ่นิยมดูคลิปสั้นกันนะครับ ผมจะทำแค่ สี่ เกม โดยใช้เล่นการเล่นโหมด เล่นเลยหรือว่าเล่น ranking นะครับตรงนี้นะครับโอเคครับคอยติดตามนะครับ กดเข้ามาก็เจอเลยนะครับ เจอคู่แข่ง จะเผยแพร่ในช่องเกมในช่อง YouTube นะครับ เป็นอีกช่องหนึ่งสาขาหนึ่งจากช่องคัมภีร์หมากฮอสนะครับ ช่องเกมนะครับ เดี๋ยวผมจะเขียนไว้ตรงหน้าปกนะครับ ช่องเกม เราเป็น มาตรฐานเขาเป็น น่าจะเป็นห้าแต้มนะดูลักษณะแล้ว น่าจะเป็นห้าแต้มครับผม ขึ้นมาเป็นทรงนี้เราก็ขึ้นไป ไปต่อเลยดีกว่าขึ้นไปต่อเลย ขึ้นมาตรงนี้เราก็ขึ้นต่อตัวนี้ปุ๊บเลยนะครับ กินเข้าไปทีนี้ นี่เป็นการบันทึกไปด้วยแล้วก็บรรยายไปด้วยนะครับ ขึ้นมาทรงนี้ คู่แข่งเบียดออกมา ไปครับเบียดออกมาทรงนี้ เบียดออกมาแบบประมาณว่าเป็นสี่พยาไปครับ ถ้าเล่นแต้มนี้มักจะมีแต้มสวยๆนะครับได้ได้กินหลายๆต่อเดี๋ยวค่อยดูก่อนว่าคู่แข่งจะเดินเข้า ตามแผนเราหรือเปล่า เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ใช้ user คัมภีร์หมากฮอสเล่นนะครับ คะแนนสตาร์ทที่ หนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบสี่ คะแนน ยังอ่อนอยู่นะครับยังไม่แก่นะครับ <laughs> คะแนนยังไม่แก่คะแนนยังอ่อนๆอยู่เลยนะครับก็ต้องเล่นเจอกับคนอ่อนๆเช่นกันนะครับ คะแนนยังไม่แก่ อันนี้เราไปทรงนี้นะครับไปทรงนี้ แล้วก็บีบเข้ากินไปเขาก็เขาก็มักที่จะเข้ากินด้วยนะครับ อ่าถ้าเข้ากินด้วยเราจะเข้าแผนเรานะครับนี่ครับเข้าแผนเราเลยนะครับ เดินให้กินนะครับ เสร็จแล้วก็เดินให้กิน เราก็กินมาครับหนึ่ง สองสามนะครับสามต่อเลย สวยๆนะครับแต้มนี้ คู่แข่งไม่ยอมนะครับคู่แข่งไม่ยอม เราก็กดไว้ ก็มากดกินฟรีตัวนี้นะครับ คู่แข่งยอมนะครับ กระดานที่หนึ่งผ่านไปนะครับ คลิปนี้จะเป็นคลิปยาวเนาะ ก็ไม่ได้ยาวมากอะไรหรอกนะครับ <laughs> ก็ยาวแค่สี่เกมก็พอ เพราะผมก็รู้ดีว่าช่องนี้ เอฟ ซี ส่วนใหญ่นิยมดูคลิปสั้นนะครับ นิยมดูคลิปสั้น ขึ้นไปเขาเล่นสามตัวเรียง เราขึ้นมาตรงนี้ครับ หากใครรับชมที่ TikTok แล้วชมได้ไม่ครบก็ ติดตามต่อที่ช่องเกมนะครับ ไม่ใช่ช่องคัมภีร์หมากฮอสนะ ช่องเกมนะครับ ช่องเกม G A M E S นะครับ ก็จะเป็นช่องหมากฮอสผมเช่นกัน แต่จะเผยแพร่คลิปสั้นซะส่วนใหญ่นะครับ คลิปช็อต คลิปสั้น ที่บันทึกย้อนหลังจากการไลฟ์สดและมีช็อตสวยๆนำมาให้ชมนะครับ เดิน ให้กินนะครับ เดินให้กิน เราก็กินตกไปนู่นนะครับ ขึ้นมา กินไปนู่นก่อน อืม ไปครับ อ้าวโยนให้เรากินก่อนเลย แล้วเขาจะทำอะไร อ๋อ บทตัวนี้เข้ามา เราลงไปเข้าฮอตนะครับ สลับฟันปลาตรงนี้ ไปสามสิบเอ็ดครับแต้มนี้ เราไล่ให้เขารีบเข้าฮอตเลยนะครับ ถ้าเขาเข้ากินนี่เราก็ยื่นให้กินตัวนี้เลย เขากินตัวไหนก่อนก็ช่างครับ เราจะไปแปดไปสิบสอง เราจะเดินแปดไปสิบสองยื่นให้เขากินเลย เขาจะกินตัวไหนก่อนก็ช่าง มันจะลงจังหวะเดียวกันเป๊ะนะครับ คู่แข่งน่าจะน่าจะกำลังคิดอยู่ ว่าจะกินตัวไหนดีนะครับ กินตัวนี้เราก็ไปรอเราก็ไปรอเหมือนเดิมนะครับ ผ่านไปสองกระดานมีแต้มสวยๆให้ชมนะครับ นี่นะครับผมก็บันทึกจากตรงนี้แหละ เอามาลงเป็นคลิปสั้นให้ท่านผู้ชมท่านช่องนี้ให้ได้ดูนะครับ มาชมกระดานที่สามที่สี่ มาครับกระดานที่สามที่สี่ เข้าไปเดินฝั่งเดินก่อนนะครับ คู่แข่งคะแนนพันห้าเลยนะครับ ของผมแค่พันสี่เอง น่ากลัวจะแพ้เลยเกมนี้ มาครับ มโหรีขึ้นแล้วครับ <laughs> มาครับ คู่แข่งเดินดีซะด้วยนะครับไม่มีช่องโหว่เลย ต้องขออภัยสำหรับเสียงรบกวนนะครับ ต้องขออภัยอย่างมากๆเลย ไปนี่ครับคู่แข่งพลาดนะครับ พลาดที่ไปเข้ากินเนาะนี่นะครับ พลาดที่ไปเข้ากิน นั่นแหละครับ ผมไม่ได้วางแผนนะครับคู่แข่งพลาดเองนะครับ อ่านะครับ เขาส่งสติ๊กเกอร์มาบอกว่าสุดยอดนะครับ เกมที่สี่ครับเกมที่สี่ ไปครับ ขึ้นมา ไปครับ ทำท่าจะเป็นโจรมา ทำท่าจะเป็นโจร ปิดนะครับ อืม ไปครับ ไปไปไป ไปนี่ ขึ้นมา อืม ไปนี่ครับ เกมนี้ไม่แน่อาจจะแพ้นะเราเนี่ย ผิดตรงเดินยี่สิบสี่ไปยี่สิบนะครับ ผิดตรงเดินยี่สิบสี่ไปยี่สิบ ผิดตรงนั้นแหละ ถ้าจะแพ้นะ จริงๆต้องเดินไปสิบเก้านะครับ เออหรือไม่งั้นก็เดินยี่สิบสอง สามสอง ยี่สิบแปด อ่าหรือไม่ก็เดินสามสอง ยี่สิบแปดนะครับ ถึงจะสมบูรณ์กว่าตัวนี้ ผมก็ลืมเหมือนกันแต้มนี้ เดินผิดนะครับ อย่าเอาอย่างนะ เกมนี้อย่าเอาอย่าง นะครับ อย่าเอาอย่าง แพ้แน่ๆครับ เขาต้องต่อสองเนี่ย สิบสาม สิบเจ็ด สิบ สิบห้า ถ้าเป็นผมนะ แต่เขาไม่รู้เขาคิดอะไรอยู่ อ้าว ไม่ต่อ <laughs> ไม่ต่อนี่เป็นเรื่องนะ ถ้าไม่ต่อนี่เข้าทางทางเรานะ ไปครับ อย่าเพิ่งคุย เดินก่อน ชนะค่อยว่า จริงๆต้อง สิบสาม สิบเจ็ด แล้วก็ สิบ สิบห้า นะครับ แต้มนี้ ถ้าเป็นฝั่งหงายนะ ถ้าผมเดินนะ คู่แข่งน่า คู่แข่งน่าจะไม่รู้แต้มนี้นะครับ ก็เลย เดินไม่ถูก นี่แหละครับหมากฮอส บางทีเราเดินผิดแล้ว คู่แข่งดันเดินไม่ถูก ก็ไม่ชนะได้เหมือนกันนะครับ <laughs> ไม่ใช่ว่า เราผิดแล้วจะแพ้เขานะครับ ต้องมาต้องลุ้นกันอีกว่า เขาจะอ่านเห็นไหมนะครับ เขาจะเจอไหมอีกนะครับ มาครับ ไปครับ นี่เหย่สองเรา เหย่สองเรา มา นั่น ขึ้นไป คนนี้เล่นดีครับ ปรบมือให้เกียรติเลย มีจุดผิดพลาดนิดหน่อยไม่เยอะนะครับ ถือว่าไม่เยอะ ไปครับ ต่อให้เราเล่นง่ายๆ จะได้ไม่เกะกะทางตัวเอง มาแล้วครับ ไปเข้าฮอสครับผม เข้าฮอสตัวที่สอง ทีนี้เราได้เปรียบแล้วนะ คราวนี้เราได้เปรียบแล้ว เมื่อกี้ยังเสียเปรียบอยู่ เอาไปกดโดน ไปกดโดนรูปโปรไฟล์เขานะครับ โทษที ถอยยาว ถอยยาวมานี่ก่อน ไปกด กำลังจะดูว่าเวลามันบันทึกไปแล้วกี่นาทีนะครับ กำลังมาดู มาดูตรง ไอคอน ตัวบันทึกหน้าจอนะครับ ก็เลยมือไปโดนรูปโปรไฟล์เขา ขออภัยอย่างยิ่งนะครับ จับนี่ไม่ได้ตั้งใจ เกมนี้ค่อนข้างละเอียดนิดนึง คู่แข่งก็ไม่ต้องการแพ้นะครับ พยายามเหนียวเขาไว้ก่อน มาแล้วครับทีนี้ เดินมาทางนี้เตรียมฆ่าฮอตเลยล่ะทีนี้ โยกไปนู่น จับนี่ เพื่อให้ออสเออไม่ใช่ให้ออสเพื่อให้ฮอตออกไม่ได้ ฮอตออกต้องเสียฟรี ถ้าเดินสิบสี่ สิบแปดเราก็จะเดินยี่สิบเอ็ด สิบเจ็ดนะครับอ่าเขาต้องต่อทรงนี้อ่าเราได้กินฟรีทางนี้ เขากินทางนี้เราก็ฆ่าฮอตซะ ไปขวางทางทันพอดีนะครับ หมายเลขสี่พอดี <laughs> แกส่งสติ๊กเกอร์มาบอกว่าสุดยอดอีกแล้วนะครับ ขอบคุณครับสี่กระดาน